โอเคนะครับ สวัสดีครับกับ Minecraft สำหรับ Minecraft นะครับ แล้วนี้ก็จะมา เอ่อ จับแมวนะครับ มันมาโพสต์อยู่นะครับ บอกว่าเลี้ยงแมวไม่เป็น ทำยังไงถึงจะจับแมวได้ก็มาดูนะครับ อย่างแรกที่ต้องมีนะครับ บ่อตกปลาครับ เราต้องใช้ปลาดิบนะครับ ย้ำนะว่าปลาดิบ ปลาสุกไม่รู้ให้ได้เปล่า เออ เรามีสตริงเยอะนะครับ เดี๋ยวลงมาในสตองโฮไปเก็บเอาก็ได้ บ่อตกปลาเดี๋ยวทำที่เล็กๆไปก่อน เฮ้ย ในนี้มันก็เล็กเกินไป มันเป็นดันเจียน ไม่เหมาะเท่าไหร่ ท่านทำ อ่า นี่นะครับ คือที่ปลูกพัมกินของผมเอง และดินนี่มัน เอยหินนี่มันบักนะครับ ปล่อยมันนะครับ ก็คือการทำงานของมันนะคือกดปุ๊บ มันก็จะได้พัมกิน เมื่อออกมาครบแล้วนะ มันก็จะได้ขึ้นมาเยอะนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อ เราจะต้องทำบ่อตกปลาเล็กๆนะครับ เราไม่ได้ทำใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเล็กมากเกินมันก็จะ มันก็จะทุเรศนะครับ ถ้ามันเล็กมากเกิน มันจะตกไม่ได้นะครับ อย่างไอ้อย่างเงี้ย รับรองนะครับว่าตกไม่ได้นะครับ อุปกรณ์เราต้องมี เอ่อ เอ่อ สตริงสองอันนะครับ ซึ่งได้จากแมงมุม สตองโฮ หรือ เอ่อ เอาด้านไม้นะครับ เฮ้ย มันลดเว้ย ท่านก็ไปทำบ่อตกปลาซะ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมไม่ได้ทำบ่อตกปลาใหญ่นะ ผมไม่ต้องตัดหรอกมั้ง เรา เราดูสภาพก่อนว่ามันควรจะต้องตัดเปล่าบ่อตกปลาเล็กๆภายในบ้าน มีบ้านใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปอยู่ที่บ้านใหม่แทนแล้วนะครับ นี่ก็จะกลายเป็นบ้านในความฝันนะครับ เออ อยากรู้จัง เฮ้ย มันลดเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันลดอะ ไอ้ฟิชชิ่งอะ ไอ้ช่างมัน ช่างมัน เออ อะไรอะ สตริงเยอะๆนะครับ สตริงนะครับ ริงริงริง อ่าแล้วระหว่างเราขุดมาจะได้แร่เพิ่มเติมนะ พวก iron เนี้ยมาก็เจอนะครับ iron เนี่ยเจอง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ดีนะครับ iron สำหรับของที่เป็นเหล็กนี่รู้สึกว่ามันจะดีนะ ดีมากนะครับ ของที่เป็นเหล็ก บ่อตกปลาคงไม่ต้องทำอันแบบ มโหฬาร ขนาดแบบคนอื่นทำนะเราเอ้ย เราทำเล็กๆก็พอนะครับนะ แค่นี้พอไหม ตกปลา ที่ผมตอนแรกผมก็จะไม่ทำนะบ่อตกปลา แต่ถ้าไว้จับแมวมันก็ จำเป็นที่ต้องทำนะ โอ้ตกใจ โอ้เหลืออันเดียว เอาที่ขุด diamond ไปเลย อ่าเลเวลผมลดลงไปเยอะนะ ผมไปอัปเกรดธนูนะครับ อัปเกรดธนูแล้วมันปรากฏว่า มันให้ โอ้โห ขี้เล็บมาก ตักน้ำ ตรงนั้นนะครับ มันวางเมล็ดไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นอะไรของมันนะ ก็เลยปล่อยมันละ เสร็จละแค่เนี้ย อ้าว จบ จบแล้ว แค่นี้ บ่อตกปลามันต้องทำลึกสามช่องนะครับ ผมยังไม่ได้ตกแต่งบ้านเลยเลย ถ้าเกิดสมมติเราขุด ให้มันเหลือสองช่องแล้วเรามาขุดนั่งขุดเนี่ยครับ ปัญหามันจะน้อยนะครับ ถ้าเราแบบอุ้ยอุ้ยโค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  ช่างมันช่างมัน โคในดันเจียนเยอะแยะ โอ้ shit โอเค เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเก็บหิน นี่มันเคยอยู่ เอ่อ ที่เราขุดเมื่อกี้นะ ก็มาเก็บซะ เก็บเสร็จแล้วแค่นี้ครับ บ่อตกปลาเราเสร็จแล้ว เหมือนจะเล็กไปหน่อย อ่า มันก็ตกได้นะครับ นี่ เราให้เบ็ดมันหล่นลงไปก่อนนะครับ ของฟรีประมาณหนึ่งชาติไป เอาทีนี้ทำไมไม่ลดอ่ะ อ๋อ มันห้ามติดกับของอย่างอื่น ถ้าเกิดติดของอย่างอื่นแล้วมันจะลดลงเร็ว เข้าใจแล้ว เบ็ดตกปลา โอ้ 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 เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้มันเหมือนปลากินเบ็ดพอดี เก็บของสเกลตัน เนี่ยนะเหตุผมได้มาเต็มเลย ผมวางไว้อันเดียวอ่ะ มันออกมาเป็นชุดเลยมั้ง โอ้ โอ้ อะไรวะ อ๋อ เราคือเรานั่ง นั่งตกปลาไปนะครับ เดี๋ยวไอเทมมันก็จะลอยมาหาเราเองนะครับ หินที่ได้มาเราก็เก็บนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับ กาเวลเนี่ยอาจจะทิ้งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยเลย ไอรอนนี่เดี๋ยวเจอก็เผาซะ มาดูการตกปลาต่อนะครับ โอ้ เนี่ยยืนใกล้ๆมันครับ เดี๋ยวมันก็เกิดอีก แล้วก็ไปเก็บของทีเดียวเลย ใช้สมาธิอย่างมากนะครับ เมื่อเบ็ดลงไปปุ๊บเราให้เรากดคลิกกันนะครับ เราเตรียมปลาไปสักสิบตัวนะครับ สำหรับการจับแมวเงียบสงัดระวังเวงทำให้ขนลุกสู้เหลือบไปเห็นรูปภาพเก่าที่หน้าลิฟต์แขวนอยู่ อู้หูภาพโบราณมากเลยเอปลาเมื่อไหร่จะได้อะปลาไม่จงรักภักดีนะครับ ไปตกข้างนอกดีกว่านะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็อาจจะได้นะครับ แต่มันอาจจะช้ามากนะครับ ของไม่ต้องลงไปเก็บหรอก เดี๋ยวก็มาอีก แต่เราต้องระวังพวก monster ด้วยนะครับ วีวัว นี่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 โอ้โห ไม่ทัน เมื่อกี้ได้ปลาแล้วอะ นี่ไง เอ้า ไม่ทันอีกอะ เอาละผมจะนั่งดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ถ้าทางตกปลามันจะนานนะครับ แต่ผมตกได้ตัวหนึ่งนะครับ ให้ดูว่ามันตกกันยังไงนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมได้ครบสิบตัวแล้วกัน น่านี่ได้แล้ว เอ้า หมดอธิบายเพลิน ไม่ได้มองเบ็ดเลย เออ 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 นั่นไงแหละ เฮ้ยทำไมเวอร์ชันนี้ปลาตกยากอย่าง แบบเมื่อกี้นะครับ คือมันได้นะครับ ต้องดูนะว่าเบ็ดมันลงมาเมื่อไหร่ คือให้เรา หยิบขึ้นมาเลย เนี่ย เอ้ยมัน อ๋อ โอ้ มันเป็นฟองน้ำนี่ว่ะ แต่ แต่อะ เอ้ย อะไรของมันนะ โอ้โห มันกว่ามันจะได้ตัวหนึ่งนี่คือแบบ ประมาณสามชาติเศษๆนะครับ มันได้ยากจัง เออ เออ ตกปลา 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 นี่นะครับ เบ็ดมันจะดูขยับขยับนะครับ อ่ะ เรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ นี่นะครับ ได้แล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ถ้าพอตอนครบสิบวินะ ไม่ได้ให้เราออกเลยนะครับ นี่นะคือการตกปลานะครับ นี่แหละครับ คือปลา คือไอ้ อ่า นี่นะ ผมทำบันไดละ ข้างในบ้านยังไม่ทำอะไรเลย อ่า เมื่อกี้นะครับ ก็เราจะได้ปลามานะครับ คือการตกมันจะตกแบบเมื่อกี้นะครับ คือการตกปลาต้องใช้สมาธิสูงนะครับ เราสามารถนำไปปิ้งด้วยก็ได้ แต่ในกรณีนี้ผมจะไม่ปิ้งนะครับ จะไปล่อแมวนะครับ เมื่อมืดแล้วเราให้เรามาตกในบ้าน เพราะมันได้แน่นอนนะครับ นี่ไงเนี่ย เนี่ย โอ้โห มาตกครั้งเนี้ยได้แล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ให้ตูไปเล่นตั้งนานข้างนอก โอเคนะครับ ขอตัดไปนะครับ ตอนที่มันได้ครบ สิบถึงยี่สิบ ตัวนะครับ สิบถึงยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ ขอตัดไปนะครับ ตัด โอเคนะครับกลับมาต่อนะครับ ผมได้ปลามาแค่สิบสามตัวนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเก็บพัมกินมาด้วยนะครับ ไอ้ยะ อ่ะเดี๋ยวผมจะปิ้งปลาให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ปิ้งปลาแล้วนะครับ คงจะรู้นะว่าลักษณะจะเป็นไงนะครับ เราต้องให้ปลาดิบมันกินนะครับ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวทำไอรอน เออ โอเค ทำ iron pickaxe ก่อน เฮ้ย สามอันพอ เฮ้ย ไม่ต้องทำ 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 ผิดผิดผิด อื้อหือ ลืมไปว่าจะใช้ที่ pickaxe เพจแทน ชินนะ มันเพลิน มันเพลิน ชินไปกับชีวิต นี่นะครับ cook cooking fish โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ งาน งาน งานเข้านะครับ เดี๋ยวรอนึงนะครับ เดี๋ยวขอตัดเอาไมค์ทิ้งนะครับ โอเคนะครับ กลับมาต่อแล้วนะครับ ครั้งก่อนผมได้พูดเรื่อง เอ่อ ไอ้อ้อย ได้พูดเรื่องปลาไปแล้วใช่ไหมครับ ปลากินสดๆนะ มันจะลด มันจะ หลอดอาหารมันจะเพิ่มขึ้นแค่หลอดเดียวนะครับ ไอ้นี่คอมมันร้อนนะครับ ก็เลยเปิด power saver ไว้นะครับ saver saver ผมก็พอเล่นได้ครับ ถ่ายไปก็ไม่ค่อยแหลกมาก ยกเว้นตอนเปิดเซิร์ฟกับ เอ่อ เล่นกับเพื่อนนะ อย่างตอนนี้ผมกับกาซิมครับ เอ รู้สึกว่ามันจะอืดๆเลื่อนขึ้นเรื่อยๆ โอเค อย่างงี้ก็ได้ ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยว ตอนไม่ถ่ายค่อยเปิดก็ได้นะครับ อ่ะ แมวนะครับ มาอธิบายก่อนเลยนะครับ มันจะอยู่ที่ jungle นะครับ ผมก็เลยจะมุ่งหน้าไปนะครับ โอ้ จับแมวต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าขยับมือแรงๆด้วยนะครับ เนี่ยโคตรเกลียดเสียงหลอนเลย อย่าบอกนะข้างล่างนี่ ดันเจียนแมงมุม อบาดอนมา อ่า เรามาถึงที่ jungle แล้ว กลัว ร้องอยู่ได้รำคาญ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนั้น ใช่ Jungle Temple ปะ โอ้โห คิดว่า เอ้ย นี่ไงแมว แมว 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 นี่นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เราเดินแรงๆไม่ได้ เฮ้ย มีไม้วางอยู่ด้วยฮะ เออ Amazing ดี อ้าว เฮ้ย มันกิน เมื่อกี้ผมคิดว่าตรงนี้เป็น Jungle Temple ปล่อยมันเดี๋ยววันนี้มา เดี๋ยวมาจับแมวก่อน คือต้องถือปลาไว้นะครับ แล้วค่อยๆใจเย็นๆครับ กดชิปเดินไปใกล้ๆมันครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเดินตามเราเอง ซึ่งตอนนี้มันได้หายไป ด้วยความเร็วนะ หายไปไหนไม่รู้ อ๋อ เห็นแล้ว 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 อยู่ข้างบนนั่น จับแมวค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับ แมวเพราะว่าแมวมันกลัวคนนะครับ แต่ถ้ามีไว้นี่ก็ โอเค แมวตัวอยู่ไหนวะ เอ๊ะ แมวตัวเมื่อกี้อยู่ไหน เห็นแล้วอยู่ข้างบนนั่นนะครับ เห็นหางแล้วครับ โอเค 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 มันค่อยๆเดินมาหาเราเลยเห็นไหมครับ โอ้ย เราเนี่ยเห็นไหมครับ เราขยับตัวแรงมากไม่ได้นะครับ กับแมวนะครับ เอ้ย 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 ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอเคนะครับ เราอยู่นิ่งๆเลยนะครับ ให้แมวมันค่อยๆเดินมาหานะครับ ปลาสุกให้มันกินไม่ได้นะครับ ค่อยๆขยับไปหามันนะครับ ชึบ โอเค นี่นะครับ กลายเป็นแมวของเราไปแล้วนะครับ เราต้องใช้ เรากดคลิกขวาอย่างนี้ ได้แล้วนี่วะ โอเคนะครับ เราได้แมวมาตัวแล้วนะครับ หลังจากความยากเย็นนะครับ หายไหม หามา หาแมวมานานนะครับ มันก็จะซนนะครับ เอ๊ะ มันหลงรัก แป๊บนึง ผมต้องหาอีกตัวหนึ่งอะ เพื่อเป็นเพื่อนเล่นมันอะ เฮ้ย ถ้าเราตัวนี้ลงดันนะ creeper จะไม่เข้ามาใกล้เรานะ เพราะ creeper มันกลัวแมวนะครับ ผมกำลัง เดี๋ยวผมจะวิ่งหาแมวอีกตัวหนึ่ง เดิน เอ่อ เอ่อ เอาแมวฝากไว้ที่นี่ก่อนดีไหม เดี๋ยวมันตาย โอเค มานี่ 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 อ้าว วาร์ปมาแล้ว เราให้มันอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งไปหาแมวตัวต่อไป ถ้าเรามีครบสองตัวนะครับ เราสามารถขยายพันธุ์เขาได้นะครับโอ้ย แมวมันจะมีทั้งหมดสองสีนะครับ มันจะมีสีดำกับ สี เอ่อ แดงส้มๆ ออกส้มหน่อยๆ เอ้ย แมวเนี่ยมันแบบตอนไม่อยากเจอก็มาจริงตอนอยากเจอ เจอเมื่อกี้ตัวหนึ่ง แมวนะครับ เราเดินหา เราเดินหาในป่านะครับ จะเจอ มีสิทธิ์เจอยากหน่อยนะครับ เราต้องเดินหาขอบ ขอบขอบจังเกิ เกิเออเออเออเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้หน่อย นั่นคือแมวผม ผมมีแมวอีกตัวหนึ่ง ปลาสุกให้มันไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองให้ดู เดี๋ยวกินขนมปังเอา เนี่ยต้นไม้โคตร Amazing เลย มันวางอย่างนี้ได้โห หลบไปเออ เก็บไม้ หรือว่ามันพัฒนาใหม่แล้วให้ หนึ่งจุดสอง มัน เอ้ย หนึ่งจุดสาม มันให้ปลาสุกได้ ตอนนั้นผมให้ปลาสุกมันไม่ยอมมา เออ แมวมัน มองหาตรงนี้ ถ้าไม่เจอก็คือเราต้องเดินหายาวนะครับ เออ เหมือนจะต้องเดินหากันยาวนะครับ สภาพอย่างนี้ เดี๋ยวผมต้องต้องเดินหากันยาวหน่อย ก่อนเหล็กนี่ทนจริงๆ ก่อนจะพังนี่ประมาณสามชาติเศษๆ ไม่ใช่แล้ว เอ้ย ได้แอปเปิลฟรี เออ อยู่ไหนของมัน อ้าแหลกมาก ถ้าปรับเป็น power saver นี่ก็คือตาย ไม่ให้หรอก เหมือนแมวบ้านผมเลยตอนนี้ เฮ้ย ที่ตัดขนแกะเอามา ขอตัดขนแกะสักครู่นะครับ ต้องการขนแกะนะครับ ไม่น่าจะเดินไป อ่า แล้วแมวกับหมาถ้าอยู่กันมันจะตีกันไหม ถ้าเกิดถามผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยนะครับ ต้องการขนแกะเป็นอย่างมาก โอเคให้สองตัวผมเอาสองตัว แต่มันได้กินหญ้าอีกพวกเนี้ย เฮ้ยเจอแกะแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินหาด้วยนะครับเดินหาเอ่อ โอ้โห เฮ้ยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีแต่ถ่านอะมัน แบบ โอ้ มีสิทธิ์เจอหมู่บ้านนะเราเดินเดินแบบที่แบบนี้นะครับ อ่าเราเจอแกะสีเทาด้วย และแกะนะครับเราสามารถผสมสีให้มันได้ด้วยนะครับแต่มันต้องเป็นแกะมีขนด้วยนะครับ เฮ้ยโคตร Amazing อ่ะตรงนั้นอ่ะ โอ้ยขนแกะนี่เยอะจริงๆแถวนี้ โอเคนะครับเยอะก็ดีนะครับผมจะได้ตัดขนแกะด้วย ผมได้ขนแกะมาในจำนวนที่เยอะเอ้ามืด มืดเดี๋ยวก็หาทำที่อยู่บ้านชั่วคราวนะครับ เอ่อ ทำบ้านชั่วคราวอยู่แถวๆนี้ก็ได้อะมันไม่มีอะไร มันก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ใช่เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะวันนี้ทำบ้านชั่วคราวอยู่เฉยๆนะ โอเค เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว ขนแกะมันก็ผสมสีได้ด้วยนะแกะ ผมนอนให้เช้าเฉยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจุดธูปเที่ยงคืน โอเค แมวเรายังอยู่ไหม แมวเรายังอยู่ ก็เดินไปหา แมวตัวอื่นต่อไป ผมว่าผมควรตัดไหม ไม่ควรหรือจะควรยังไงก็ได้ ผมมาวิ่งไปหาเอาก็ได้ เดี๋ยวก็เจออีกแมว บางตัวนะครับ มันให้แมวได้มากสุดถึงเก้าตัวนะครับ กว่ามันจะได้แมว เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เฮ้ย มันหายากอะไรขนาดนี้เนี่ย แมว แมวมันหายากขนาดนี้เลยเลย โอ้ย เออ แกะ เออ ผม คือแบบผมต้องการ ขนแกะครับ ก็เลยเจอก็เลย เก็บไปเลย ไป เริ่มนอก เริ่มลอกเรื่องแล้ว นอกเรื่อง นอกเรื่อง เอ้ย แมวมันหายากจังเลย เจอแกะอีกแล้ว มันชักไม่อยากเจอละ แมวนี่มันหายากจริงๆ เออ เชี่ย แมวหายากขนาดนี้เลย เอ้ย เริ่มเครียดแล้ว อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เอาตัวเดียวก่อนก็ได้ โอ้ย เลวีน เลวิน อืม ผมไม่เห็นมีไอ้ม็อบป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เลย ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เลี้ยงแมวก็มันมันไม่เหมือนเกมอื่นนะครับที่ต้องให้อาหารแมวเรื่อยๆนะครับไอ้นี่ให้ไปมันก็จะมีความรักนะครับ มัน จะเป็นรูปหัวใจขึ้นนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เลี้ยงแมวก็ เอ้ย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  ขึ้นมามันจะสะบัดตัวแบบหมาปะ แมวว่ายน้ำ <laughs> เอฟอย่าอิฟแขก โอเคนะก็กลับมาที่บ้านแสนสุขนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแมวไปเลี้ยงไว้ เอ่อ บนบ้าน บนบ้านใหม่นะครับ ขนแกะผมคงไม่ต้องหาอีกนาน ให้มันวาร์ปมาหานะมันจะวาร์ปมาหา เนี่ยวาร์ปมาแล้ว วาร์ปมาแล้วเราก็สั่งให้มันนั่งซะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าปลาดิบนะมันจะกินแล้วมันจะได้กี่หลอดนะครับ เดี๋ยวผมขอวิ่งก่อน เอ้ยไม่ใช่ปลาดิบปลาสุกปลาสุก วิ่งวิ่งกระโดดกระโดด โอเคนะครับ ครบสี่หลอดแล้วนะครับ เคยดูนะ พอตอนกินปลาสุกนะ มันจะลดจะเพิ่มทั้งหมด สองครึ่งนะครับ ก็เท่ากับกินขนมปังธรรมดานะครับ ขนมปังก็สองครึ่งนะครับ ส่วนปลานี่เดี๋ยวผมก็เก็บไว้ในกล่อง เอ๊ะ ถังไม่เกี่ยว แอปเปิล กล่องครับ เอ่อ ไข่ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตามล่าหาแมวก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพราะไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ อ้าว เฮ้ย เอาขวานข้าคืนมา เอาของเจ้าคืนไป อันนี้ผมทำเป็นเพชรแล้วนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ